ครัวครึ่งล้านใช้เดือนละครั้ง คฤหาสน์ชายวิกกี้ ทุ่มเกือบ หนึ่งร้อย ล้านออกแบบเองทั้งหลัง เห็นว่าแต่งงานแล้วไม่ยอมมีลูกอีกจริงไหม นั่นก็คือกำแพงอีกอันหนึ่งที่อยู่ข้างในไปอีก คือด้วยความที่ครอบครัวของคุณกี้ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วเราก็ฝังใจ อีกอย่างหนึ่งคือ กี้เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย ทำงานตั้งแต่เด็กอายุ สิบหก ขวบ เลยรู้สึกว่าเรามีภาระหน้าที่สำหรับครอบครัวของเรามาตลอดแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักชีวิตส่วนตัว ชอบอิสระที่ตัวเองมี เลยกลัว แอบคิดนิดๆว่าถ้าวันหนึ่งเราแต่งงานกันแล้วจะต้องเลิกกัน แล้วถ้ามีลูกเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็จะไม่ดีสำหรับเขาค่ะ มันก็เลยจะเหลือกำแพงอยู่หน่อยนึง แล้วทำไมถึงคิดอยากจะมีลูก วิกกี้ตอบ คือเรามานั่งคิดเรื่องชีวิตแล้วมันก็บานปลาย คือเราเป็นคนคิดเยอะไปนะ ไปจนถึงเรื่องมีลูก จริงๆถ้าให้รอพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคงนานก็เลยเอาความรู้สึกแบบพร้อมนิดๆ เราก็เลยตัดสินใจไปมีเลยดีกว่า จนตอนหลังก็สำเร็จ วิกกี้ สุนิสา และชายชาตโยดม พาชมรีโนเวทบ้าน เลือกของและคุมงานเอง เป๊ะเนียบทุกจุด แบบไม่ง้ออินทีเรีย แม้จะแต่งงานไปหลายปี แต่ความหวานก็ไม่เคยลดลงเลย สำหรับคู่รักของชายชาตโยดม และวิกกี้ สุนิสา ที่ตอนนี้ก็มีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มมาถึงสองคน คือน้องทิสตินและน้องไทเลอร์ ล่าสุดหลังรีโนเวทบ้านเสร็จก็ได้เปิดประตูให้พิธีกรจากรายการเคหสถานบานปลายได้เข้าไปชม พร้อมเผยทริคเด็ด ทำยังไงไม่ให้งบบานปลายเดิมบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ชายชาตโยดมซื้อเอาไว้แล้ว หลังจากแต่งงานสาววิกกี้เลยขอรีโนเวทใหม่ เริ่มจากหน้าบ้าน ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นบริเวณที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน วิกกี้เลยรีโนเวทเป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติม ประกอบด้วยโฮมออฟฟิศ พร้อม beauty glam room ของตัวเอง และ man cave ของชาย มีห้องดนตรีกับฟิตเนส ซึ่งตั้งงบไว้ แปดแสน กว่าบาท แต่บานปลายไปล้านนิดๆ หลังนี้คุมเอง ไม่พึ่ง interior ล่าสุดช่างที่มาทำบ้านทำเลอะ กี้โมโหมาก เลยลงมาดูทุกขั้นตอน ตอนนั้นเราอยู่อีกหลัง ไม่รู้สักพักมีคนวิ่งมาบอกว่า คุณกี้ครับ เกือบไม่ได้อยู่กันเลย ทีนี้ แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วยดี นอกจากนี้ยังเผยอีกว่าก่อนจะเข้าวงการ วิกกี้อยากเป็น interior หรือนักตกแต่งภายใน และเป็นคนชอบดูไอเดียแต่งบ้านใน Pinterest อยู่แล้ว ดังนั้นเลยเป็นคนเลือกของและคุมงานเองทั้งหมด โดยมาดูหน้างานเกือบทุกวัน